สบายดีและสวัสดีเด้อน้องพ่อแม่พี่น้อง FC หมู่เพื่อนเบิดทุกคู่ทุกคน บ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะมาพบว่าพ่อกับตู้คำปันสุขมื้อนี้ก็อยู่ที่ ทางใต้ของลาวเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทางปากเซหรือว่าทางปากซองละหาน้ำนี่แหละเนาะก็อยู่ทาง ช่องเม็กถ้าว่าเฮาไปทางไทยก็สิไปทางช่องเม็กเลยพี่น้องเอ้ยก็คือ เป็น บ้าน ของแฟนของตู้คำเนาะ มื้อนี้ก็ถือโอกาส ตู้ซิดทีมงานเฮากะต่างคนต่างไปเฮ็ดเวียกส่วนตัวเนาะตู้คำก็เลยพา FC พ่อแม่พี่น้องมาเยี่ยมมายามทางแม่เฒ่า หรือว่าทางแม่ยายพ่อตาของตู้คำเนาะพี่น้องเนาะชีวิตการเป็นอยู่เพิ่น นี่พี่น้องตูบน้อยเพิ่นเนาะเพิ่นก็อยู่ไร่อยู่นา เพิ่นบ่เคยอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยไปก็จะขึ้นไปหาทาง ครอบครัวเพิ่นเนาะ ไป พี่น้องเอ้ยผู้ เพิ่นคือนอนแท้ผู้ โอ้ สบายดีเด้อทุกคน
สบายดี
สบายดี สบายดีจ้า
แม่ยายพี่น้อง
สบายดีเนาะ
เฮ้ยตัวน้อยมานี่ จะเอามือเลี้ยงได้แล้วนี่นะ
มันยิงกันเนาะ
เออจะเอาเลยแล้วนี่
คุณสิหาอยู่บ่
ให้ดีบ่
เพิ่นน่ะ
<laughs> เพิ่นให้บ่ลูกหลานหลายเลยเนาะสองเฒ่าเลี้ยงนี่ สองเฒ่ายายตาเลี้ยง
กระดักกระโดดแท้ บ่จักว่า อีนาวนั่นแห้งกระเต็ก ได้อีดูอลีได้ตื่นมานะ โอ้ยว่ะ อันแม่เฮากับบ่ตายก็ทำตายหมอว่ะ
กระบาบเนาะ
ได้กระบาปได้
เป็นยังไง เป็นไงคือบอกนั่น
ได้มีเงินมีคำมาให้เลยเนาะแต่อีดูหลานได้เว้าแล้วก็ได้
เออ
บอกแม่ใหญ่เลี้ยงให้เลี้ยงเพิ่นใหญ่ให้เพิ่นใหญ่
เออ
เลี้ยงเพิ่นกระจ้ามเพิ่นใหญ่ไปหาเงินได้
ใหญ่ ไปหาเงินหาคำได้เฮาก็สิไปหาเงินเฮาสิผากมาให้ดอกไม้ใหญ่ เอออีนาวนะ เลี้ยงสืบชามใหญ่
ไปใช้เสร็จมันคือบ่เห็น
ไปเมื่อ
ลงขี้หู
ลงที่ฮูบอย่างนี้นะ
เบิดแล้วเบ้ยแซ่บบ่นะแซ่บบ่
พ่อมาแล้วโอ้
อาเลียมือเลย
ยเขาอีนาวอีแน่เนี่ยช่างเวทอะไรได้
ครับนี่
ก็ทางกระจมหาพ่อได้ เออพ่อโอ้ยกับพ่อเฮาบ่ตาย
เป็นแต่ความนี้นะยาย
กระทุกก็เก่าแล้วหมอว่ะพ่อก็เฮ็ดเพียงบ่ได้หมอว่ะ
ขาขาดบ่
เออขาขาด
ฮะข้ามไปหาพ่อใหญ่บัดนี้ของเบิด
เออเป็นพิการบ่
ไปเรื่อยไม่แล้วก็
พ่อทำนั่นแล
ตัดเลย้
วหมอว่ะ
อ่ะเด้ยเบิ่งในเนี่ยนี่ได้แล้วได้
พุ่นแล้วใหญ่พุ่นแล้วว่ะ
คอยรถอุ้มพวกนั่นคอยสิว่าเธอนั่งบ่ได้
พอหาเงินหาคำได้แหละ โอ้ยหมอว่ะ
ไปขอกินน้ำคอยเบิดเปิดคอคานไปหาพ่อใหญ่
เพิ่นก็บ่มาถ่ายคลิปให้แน่เด้หมอว่าพ่อเพิ่นมาช่วยเฮาแน่เพิ่นว่าอีนาวนะจมได้
โอ้ย
ตะกี้ไปถ่ายเพิ่นดุๆได้ตะกี้นะ
เอา เอา ถ้าคอใต้คอรอ
ได้ดูหลานก็ได้จักสิเฮ็ดได้ที่แล้วเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ เลี้ยงหลานก็พอซำนี้แหละ
โอ้
ยังหนุ่มยังน้อยยังไข่ได้เอามังม่วงมาให้
มาเดียวนะ
อ้าวสิขึ้นบ่ขึ้นขึ้น
ขึ้นมาแล้ว
โอ้ นี่นะพี่น้อง นี่ก็ลูกหลาน
มาลูก
ขึ้นดีๆขึ้นดีๆเดี๋ยวสิตก
มา
โอเคนะพี่น้องเนาะก็เกิดไปนั่งคุยกันอีกหน่อย ไป เดี๋ยวจะพา FC เลาะเบิ่งสวนมะพริกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ไปเถอะนี่พี่น้อง สวนมะพริก สองเฒ่ายายตาปลูกไว้ พอได้ ขายซื้อปลาแดกเป็นนัว <laughs> แล้วก็สิปลูกสุปีพี่น้องเอ้ย ทางแม่ยาย พ่อตาของตุกคำเนาะก็สิปลูกสุปี ก็ปลูกไว้ขาย ซื้อเกลือปลาแดกเป็นนัวเนาะผู้ใดมาซื้อมาสั่งก็เก็บให้เก็บขาย เพราะว่า ลูกเต้าก็ ซอย หาเงินหาคำก็ได้แน่บ่ได้แน่เนาะพี่น้องเนาะก็คือเห็นนั่นแหละ ส่วนมากลูกหลานสิหลายก็มีแต่คำพระ <laughs> ทางเม็ดยายก็ ดูคำกับสิพามาลงหนองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ลงหนองปลาเนาะ ไป โอเคเนาะพี่น้องไป ปลาหมู่เพื่อนมิตรสหาย เอาสบายดีเด้อ
อ๋อสบายดีสบายดี
สบายดีปลาคือ
เห็นน้องเพิ่นละอายาวนี่
คือมาเอาแต่เช้าแท้มื้อนี้ โอ้
บรรยากาศมันได้นะ
<laughs> สองขวดนี่บ่ สองขวดนี่ก็พอเลยติ
บ่พอกับเส้นเท่านั้น
โอ้พอกระเซ็นเนาะพี่น้อง อ่ะไปจะเป็นมือกล้องให้เนาะอ๋อเอาสบายดีเด้อทั้งมือเฮ โดย คนรูปหล่อหากินมาได้นี่จังไรล่ะมื้อนี้สิเอาปลายังขึ้นมาต้ม
ยังว่า
มิบฮะ
ปลาใหญ่นะปอยเอาแต่ปลาชิว
ปลาชิวบ่ อันนี้นี่เฮาคือเอามองดักไว้ก่อนแม่นบ่ นี่พี่น้อง คือว่ากางเฮากางตะข่ายดักไว้ก่อน แล้วก็ลุย เฮ้ย สหาย เฮ้ มาลงมา
มันหู้แล้วหนาวเดี๋ยว มันหู้เลยมันบ่แฮ
<laughs> เนาะพี่น้อง
คือเอาแฮเทิงมันก็ยังบ่แฮ
บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่ามื้อนี้กะ คำใดเว้าบ่ม่วนหรือว่าบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะ FC ทุกคนทุกท่าน <laughs> มาเล่น อยู่นะเนาะถือโอกาสบ้างทีมงานกะต่างไปเวียกส่วนตัวแต่ละคนเนาะทุกคำก็ถือโอกาสนี้ มา พา แฟนมาเยี่ยมมายามพ่อตาแม่ยายเนาะพี่น้องนี่ก็มีลูกมีหลาน ลงมาดิดนำมีหมู่มีคู่
โอ้ยยังสิออกมานะเดี๋ยวกระติกมันนี่แหละเออ
บ่ได้ปลากันนี่แหละนี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ นี่บ่ตัวนี้บ่ นี่ ถ้าบ่ได้ปลานี่ก็คือสิตัวนี้แหละมื้อนี้ แม่นบ่ <laughs> เป็ดนี่แหละมื้อนี้
ลงแต่เช้าใช่ป่ะ
บ่เศร้าแล้วนี่พอดี ใช่นะ โซ่นี่ดูโซ่นี่ดูจักโตนี่ เป็ดกินบ่ได้จักดอกอันนี้
ตับแล้วมาปาดจำเจียวเลย
โอ้พี่น้อง เอาลงไหมพี่น้อง ลงลง
นะให้ผมเคยตัวนี้
ลงไหมไอ้หมอ
นะนะได้พอดต่อหัวได้มันเป็นขี้ข้านลุงใส่นะ
สบายดี สบายดีอยู่นี่ หลานสองคนนี่ เนาะคือจะยืนบังกันยืนเฮียงกันโอ้อายแน่นี่มาเบากินน้ำนี่ มาลุงกินน้ำได้ไหม
แห่มันจะพื้นอันนี้
อันนี้นี่ไปลง
นี่มันนี่คู่เลย มันนี่ก็ตึกเป็นมันว่าบ่
ไผตึกแฮเป็นนะไผตึกแฮ
โอ้เมียงนะเหยียดน้ำแข็ง
นี่นะ
เดี๋ยวเราไปจะได้ไปงมเอากันอยู่น้องน้ำพอแห้งนะ
คือบ่ใส่กระติกดีๆนี่น้ำแข็งก้อนน่ะ
มันเต็มเลย
เสี่ยวเนาะ
เต็มก็ใส่รถ
เนาะ มึงสิงมกูเห็นบ่กูลงน่ะ
เอองุ้มกู
สองขวด
ก็มึงคิดว่างมกูเห็นแล้วกูสิลงกูจะแก้เครื่องลงเดี๋ยวนี้
ชิลงไว้เอาดอก
กูลงไปบ่ได้กูบ่ได้ใส่กางเกงในมาเฮ้ย
กูมีอยู่นะ
ไปหาลงเลยนะ
เบียร์เหล้าพี่น้องเลยเนาะสองขวด ไปบุกินกับขอโทษน้ำเอ้าสิลงบ่เจ้าน่ะ หึ โอ้หวานลองอยู่ลองอยู่สบายดีก่อนดูนี่สบายดีไปดูป้าลุงก่อน สบายดี
ไม่ดี
ลองหวานดู หวานเป็นบ่
หนาว
บ่หนาวดอก วางไกลๆมองเด้อวางไกลๆมองเด้อ วางอย่าใกล้อย่าใกล้มองได้เด้ ป้าผู้พี่น้องเอ้ย
ไอ้สิหัวมึงสิโทรถาพังข่าวแล้วมันมือใด
เฮ็ด
กูละเกียงเงิน
โอ้
เขาไปได้มึงน่ะว่าอยู่
บวชเพิ่งซึกบวชอันนี้เนาะ
แล้วนี่แล้วกูไปนอน
เป็นได้ เป็นได้เนาะทางกันเนาะ
ช่วงลูกเราเด็กมา เราไปกินเบียร์
คือทำไม
สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้ฮะ
กินน้ำไปก่อน จะลุงพาไป
ไปกดอยู่ใช้
มีคนคอย
เรื่องไปกดอยู่ที่ประชา
กระปอยอยู่บ่ป่ามีอยู่บ่ป่านี่นะ
เบิดนะปลาก็ได้
อยากเบิดว่าซั่นพี่น้องป่าอยากเบิด <laughs> โอ้ย สร้างว่าแท้นี่ เฮ็ดโอ้
นี่ก็ทิ้งแต่ที่ผ่านมัน
แห่สามด่างเนาะเพิ่นเนาะ
จะไปส่งที่เก็บ ปล่อยขา
นี่ยังอีกดังหนึงนี่เฮ พี่น้องเอ้ยยังอีกเฮยังอีกดังหนึงเด้อพี่น้อง เอาไหม
กับปุ่นใส่สูงงามๆเลย
นะไปนะโอ้ยหามึง
ลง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  ลองเลยนะนี่โดนๆมาพ่อกันนี่ ตึกปลาใหญ่ให้กินแน่นี่อ่ะ
ยกผมมือกินขาดเลยนะประมาณ
ปลาเนาะไม่ได้พ่อกัน ปกี่ปีลูกหลานเต็มบ้านเต็มเมืองเลยพี่น้องเอ้ยผมเอา
ลงแต่นี่แหละหักผลิตลูกบ่เศร้านี่
<laughs>
ลูกเขาสิลงน้ำกว่าสิลง
บ่เป็นหยังบ่หยังคอยบ่ให้ลงดอก
โอ้ย
เออเชื่อข่อยถ้าข่อยอยู่นะบ่ให้ลงลงรถ
นะโอ้ย มึงหักอ้างหรอกห่ามึง
ก็อยากให้ บักเสยีนน่าลงเลยทีเดียว คันมัน
อย่าลงเด้อเจ้าอย่าลงน้ำเด้อข่อยจับเจ้าได้
มันไม่ยั้งเชียว
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
เป็นอะไร
กูยันมึงหากูบ่พอ
ติดพอเนาะ
โอ้ยกูสิหาหมดกูหน้าจักกูก็มี
เดี๋ยว เรามีแต่ว่ากูหมดเอาปลาเรื่อย
ไปไปไปเข้าไป
เห็นอยู่ จักกูก็มีอยู่
มาพี่ไป ไปมาพี่
ได้แบบเพื่อเมาก็บ่ขึ้นมาจากเทือว่า
จักกูก็ตั้งไปถามกันเด้จักดิ ดูด
เจ้างุ้มตึกงุ้มเป็นได คำใดเว้าบ่สุภาพ ก็กราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เป็นอาชีพว่าแบบ กันเองกันเองหรือว่าแบบภาษาบ้านๆพื้นเมืองหมู่เพื่อนมิตรสหายมาพ้อกันเนาะ <laughs> ก็สิมึงมีมึงมีกูเนี่ยพี่น้องเอ้ยก็กราบขอโทษขออภัยนำบ่เป็นหยังเนาะ ก็พามาเบิ่งบรรยากาศ นี่แหละพี่น้องเอ้ยทุ่งไร่ทุ่งนา ทางนี้ก็สิเป็นทางใต้เนาะ ตอนใต้ของสปป.ลาวทางปากเซพี่แหละพี่น้องเอ้ยถ้าข้ามไปทางนี้ก็คือสิเป็นช่องเม็ก ตู้คำสิอยู่ทาง ติดมุกดาหารพี่น้องเอ้ยตู้คำสิอยู่ทางสวรรณเขตติดมุกดาหารเนาะตู้คำไปไทยก็สิข้ามไปทางนั้น แต่ว่า ตู้คำได้แฟนอยู่ทางใต้พี่น้องเอ้ยอยู่ทาง ปากเซพี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนใต้ของลาวเนาะ ทีมงานก็ต่างคนต่างไปเฮ็ดเวียกส่วนตัวไปธุระ ตู้คำก็ถือโอกาสนี้ พา แฟนมา เยี่ยมมายามพ่อแม่เนาะ พ่อตาแม่ยาย และลูกๆหลานๆพี่น้องเอ้ย โดนๆมาเทื่อ มากะโอ้ยเนาะพี่น้องบ่มีเงินมีคำมาฝากมาตอนเพิ่น มีแต่ ความคิดฮอด ความคิดถึงแล้วก็ ความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ เงินทองเป็นของนอกกายพี่น้องเอ้ย แต่บ่มีกะ ยากคือกันอยู่แต่กะ เฮ็ดจังไดเนาะพี่น้อง โอ้ สิได้กินบ่เนาะมื้อนี้เนาะ สิได้ต้มเป็ดอีกแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ เฮ็ดหยังน่ะ เคยลงตึกอยู่บ่นี่
ว่านนี่ก็ลง ว่านซื่อ
ได้อยู่บ่ล่ะ ฮะ พอได้กินอยู่ เอาได้ ลูกหลานมาแต่ไกลได้นี่ เออ สิได้บ่มุมตลาดแหละเนาะ <laughs> ปลาตลาดก็บ่แซ่บได้ บ่แซ่บคือปลาธรรมชาติ ปลาหนอง ปุ๊เนาะพี่น้อง <laughs> เอา หนองลุ่มนี่เด้ซะ มีบ่หนองลุ่มนี่ ลุง ย่องเลยเป็นไดหนองลุ่ม หนองไผหนองลุ่มนี่ หยอกเพิ่นเนาะพี่น้อง บ่ได้ บ่ได้ อันนี้เป็นหนองของเพิ่นเนาะ ปลาสามสี่หนองพี่น้องเอ้ย หนองนี่คืออยู่เทิงหมู่เนาะ ปล่อยปลาลายน้ำมาแห้งกะลงพีเบิร์ดพี่น้องเอ้ย หนองที่สอง หนองที่สาม หนองที่สี่พู้น แล้วก็ห้องห้าหกลงมาพู้นเลย ปลาเถอะ ไปหาพ่อตาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไปคุยกับพ่อตาก่อน หากินยังนี่ หากินยังนะ
ฮะ
ปล่อยจากทงพอ ปล่อยจากทงนี่
128
128 ทง ปอ 128 ทง หว่านฮอบหนองยังบ่ได้จักโตอยู่ <laughs> เช็ด เด็ด ใส่ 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 ตัวใหญ่บ่
โอ้ แต่เต็มหนองอยู่กับมัน
เฮ้อ
เต็มหนองอยู่ อธิบายแล้วโลเล่โลดเชิญโลด
เออ เฮ็ดอะไรซะ เฮ็ดอะไรซะ ได้อยู่บ่ ได้อยู่ดอกเนาะ ได้อยู่ดอกบาดนี้ เออ ได้กิน เอาลุย มาโนด มาโนด เมียงอะนะ หลุดบ่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตู้คำก็สิได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเพียงส่ำนี้เนาะ เดี๋ยวตู้คำก็สิลงหนองก่อน ลงน้ำนำเขาเจ้าก่อน งมพี่น้องเอ้ย โอเค ก็ต้องขอบบุญขอบคุณเนาะ พ่อแม่พี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งคลิปของตู้คำแต่ต้นจนจบ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆ พี่น้องเอ้ย ก็เป็นคลิปสิไร้สาระแน่เนาะ ก็เพื่อความบันเทิงแน่ เป็นบรรยากาศแน่พี่น้องเอ้ย ก็ลงพี่น้องรับชมเบิ่งเนาะ เป็นจังใด ก็ผิดพลาดประการใด ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ หยังนะ อ๋อ มันคือตายนะ ใช้เบิ่งหาเจ้ามาใช้นี่ โอ้ มันคือตายเนาะ
ตาย
มันตายบ่ มันคือตายเนาะพี่น้อง ไปถิ่ม ถิ่ม เอาขึ้นรถ เอาขึ้นเทิงพี้ มันตายแล้วพี้ เอาขึ้นเทิงรถ เออ อย่า มันล้างมือ ล้างมือบัดนี้ เออ ล้างมือ ล้างดีๆ ล้างดีๆ เออ มา ลุงสิถามนี่ กินข้าวแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ มา มา มาคุยกับลุงดีๆ ดู สิซื้อขนมมากินนี่ เอาบ่ มา มา ไปขึ้นมาพี้ พอแล้ว ล้างมือนะ เออ มาพี้ ขึ้นมาพี้บัดนี้ เออ เบิ่ง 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 แม่จะโทรมาอยู่บ่ ฮะ แม่จะโทรมาอยู่บ่ บ่โทรมาบ่ เออ นั่งดีๆ เออ เสื้อนี่ เออ เดี๋ยวจังเช็ดล้างมือเด้อ เมือบ่ เมืออยู่นำลุง เมือบ่ เมืออยู่นำลุงบ่ล่ะ บ่เมือ เป็นอะไร อยากอยู่นำตู้บ่ อยากอยู่นำตู้ บ่อยากเมืออยู่นำลุง <laughs> เอาเนาะ ไปซะ ไป มันจังฮ้อนแดดเนาะ ไปได้พวก โอเค พี่น้องเนาะ ตู้คำกะสิได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละเนาะ คำใดที่ว่าบ่เหมาะสม แล้วกะผิดพลาดประการใด ก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆ เนาะ ตู้คำก็สิได้กล่าวคำว่าสำบายดี สำบายดีพี่น้อง